สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะค่ะมาพบเจอกันนะคะในคลิปนี้นะคะ ในช่วงแรกนะคะของวันที่เก้านะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาพบเจอกันนะคะกับการตามหาแนวทางตัวเลขนะคะ ฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะ ค่ะมาในคลิปนี้นะคะฉบาเดินทางนะคะ มาอยู่ที่บ้านคุณแม่แป้นนะคะเนาะ ซึ่งพาพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ มาติดตามแนวทางนะคะ อ่าโตวงเน้นนะคะเนาะนำคุณแม่นะคะ ว่าคุณแม่สิวงกลมเน้นให้เป็นตัวใดนะคะ เพราะว่าในงวดที่ผ่านมานะคะเนาะเข่าโตวงเน้นเนาะพี่น้องเนาะสองสามสามสองแล้วก็แปดสามสามแปดนะคะ เข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะจังใดเฮาก็รอเข้าไปติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนำคุณแม่กันนะคะ ว่าในโค้งสุดท้ายนี้นะคะ คุณแม่สิวงกลมเน้นให้เป็นตัวใดนะคะเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องมากพี่น้องชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะจะได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่สนใจครีมนะคะก็แอดมาที่เบอร์ไลน์ศูนย์ แปด สอง หก แปด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้าเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เอาค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ เข้าไปติดตามรับชมนะคะ รับฟังตัวเลขแนวทางนำคุณแม่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
ค่ะ
สวัสดีครั บ
ค่ะค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องมาติดตามแนวทางแม่มื้อนี้ว่ามาเอาตัววงเน้น
จ้ะ
สีเน้นแล้วเนาะแม่คัดคักแล้วแม่นบ่แม่
โอ๊ย ก็แม่ก็ว่ามันคักอยู่นั่นล่ะแต่ว่า
ว่าคักอยู่
หรือ
จักสิเป็นจั่งใด
ละติ
อา
เน้นแล้วเน้นอีกก็ได้ยังหลายมืออยู่
อา
หรือ
แม่ก็ว่าสิเน้นนั่น
ท่านได้ฝันไปแม่
เอาล่ะ
เออเอา
ฝันอยู่เดะ
นั่นเอาดูหวานนี่
เออล่ะ
ฝันแต่ว่ามันจื่อบ่ได้เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันเห็นเลขอยู่เทิงต้นกล้วยพู้นมันจื่อบ่ได้
ครับอืม
เอา
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้บุนี่
อืม
อั่น นอนลงสิโลดเลขลายซ้ายอยู่แหม บ่เห็น
แต่ว่าแห่งจื้อบ่ได้ว่าตัวใด
จื่อจื่อตัวบ่ได้
มันหลายตัว
บ่ตัวเดียว
เอา
ตัวเดียว
คือจั่ง คือจั่งเลขธูปนี่มัน อันอัน
โอ้มันเลี่ยง
อ๋อมันเลี่ยงลงมา
อันนั้นลงมานี่เออ
มันเลี่ยงขึ้นเลขถูก
อืม
เออ
ครับ
จื่อบ่ได้แหม
อืม
โอ้เอาไม่แม่ยังหลายขึ้นอยู่
เอาใหม่
แม่น
เขาอธิษฐานขอเพิ่นใหม่
คืนวันพระแม่ฝันใหม่
อืม ครับ
ฮ้วย คืองวดว่างหั้นก็ว่าฝันเห็นกองเนื้ออยู่เนาะ
แม่น
แม่นอยู่
ก็ยังได้
เพียงแต่เฮาลืมถามบ้านเลขที่กัน
ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างปานนั้นตัวเลข
หั้นแหล้ว
ก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
เอาใหม่งวดนี้แม่
เอาใหม่
เพราะว่ายังหลายมื้ออยู่เฮานอนฝันใหม่
<laughs>
คันว่าอยู่เทิงต้นกล้วย
อยู่เทิงต้นกล้วยจั่งใดแม่นอนลงแม่เหลียวไปโลด อ้าว เลขลายซ้ายอยู่ จื่อก็บ่ได้บัดตื่นขึ้นมา
ครับ
โอ้
โอ
อืม
จื่อบ่ได้เลยว่าตัวใดติ
๊ยจื่อบ่ได้ อยากให้มันจื่อคือหยังมันจื่อบ่ได้
นี่อันบ่แม่นว่าตื่นขึ้นมาช่วงรอค่อนสิแจ้งได้มาเขียนไว้จั่งซั้นไคอยู่เดะเนาะ
แม่น อันนี้มันโลด
อันนี้ว่าจื่อบ่ได้ติ
โอ๊ยจื่อก็บ่ได้ซ้ำ คิดหาก็บ่ได้ คิดตัวว่าตัวใดน้อ ตัวใดน้อวะ
อืม มักคักแล้วแม่นบ่แม่มักเลขวิ่งเฮานี่หกกับเจ็ดมักเจ็ดนี่
แม่มักหกเด้
มักหกบ่
อืม
มักหกคือวงเจ็ดบัดนี้
จักแล้ว
อ
ลืม
อืมื
ม
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกก็แต่ก็มักพอๆกันก็ได้ดอก
<laughs>
อืม
จั่งว่าเอาอีกตัวหนึ่ง
จังมาเอาอีกกันวะ
เออ
ครับ
อืมเอาเอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางตัวเลขของคุณแม่นะคะ
อืม
มาเบิ่งนำกันว่าคุณแม่สิมักตัวใดสิสิเน้นให้เฮานะคะ ในคลิปนี้จักตัวนะคะ พี่น้องแนวทางของแม่เพิ่นงวดนี้คือจังไดก็มีติดแม่นบ่แม่
เหลืออยู่เก้าคู่ เหลืออยู่เก้าคู่
หกกับเจ็ด
แม่น
แม่
นี่
แม่น
อืม
จั่งใดก็ต้องมาให้เห็นตัวหนึ่ง
ค่ะ ต้องมาให้เห็นตัว
บ้านนี้
อืม
หนึ่ง
ครับ
แม่น
เหลือเดี๋ยวนี้เหลืออยู่เก้าคู่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ครับ
เก่าคูจากจักคูเหรอคือแม่แนวทาง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเหลือเก้า
คือมันคือมันเหลือสิบเก้าบ่อยู่ในหั้น
สองสี่หกแปดสิบสิบหกคู
อืม
ครับ
จากสิบหกคูเหลือเก้าคูแม่เพิ่นคัดลงมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเหลือเก้าคูมันมื้อนี้ก็มาเบิ่งตัววงเน้นคุณแม่นะคะมื้อนี้ก็
ครับภายในเก้าคู่
วันที่เก้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้ไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะแม่เนาะ
ใกล้แล้วเด้อืม
ครับ
แม่น
ค่ะ
อ้าวมื้ออื่นนี่ก็วันพระต้นเนาะแม่
มื้ออื่นวันพระ
บุญข้าวสาก
บุญข้าวสากตัวนี้แม่
บุญข้าวสากมื้ออื่น
แม่แม่นอนฝันในเด้อแม่เด้อวันพระเด้อ
โอ้ยอยากฝันอยู่
แม่เพิ่นฝันแม่นนี่พี่น้อง
ไปนอนวัดก็บ่ฝันจักเที่ย
อืมวันพระนี่แม่ไปนอนวัดตลอดบ่แม่
ครับ
แม่นไปนอนวัด
อืม
ทุกปีแม่เพิ่นสิไปนอนวัดช่วงเข้าพรรษาแม่นบ่แม่
แม่น
อืม
ไปนอนวัด
ครับ
ค่ะ เอาแม่มักตัวใดบัดนี้แม่วงเนี่ยเป็นหยังบัดนี้แม่เอาให้แม่เพิ่น
เนาะ
ในเก้าคู่นี่
วงให้เลย
ครับวงแล้วแล้วก็
วงวงไว้ให้ไปฝันเบิ่งซะก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ
จ้าจ้าแม่เอาให้แม่เพิ่นวงให้พี่น้องมาพ้อแม่เพิ่นกำลังห่อข้าวต้มพี่น้องสิไปวัด
อืม วงตัวนี้ละ
ค่ะ
วงสองตัวก่อนเนาะ
อืมแม่
เอาไปฝันก่อนเนาะ
เอา
สองคู่แคนแคน
วง
อืม
สองคู่แขนแขนแต่งวดที่ผ่านมาแม่เพิ่นวงเข้าตัวเน้นเลยเนาะพี่น้อง
แม่นแล้วมันมันบ่นี่มันมันบ่ได้กลับเนาะมันเป็นแต่เลขบ่ได้กลับ
วงเข้าตัวเน้นเลย ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คันกลับก็สิไคอยู่
ทั้งสามสองทั้งสามแปด
อืม
เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
ครับแม่วงกลมไป
พิจารณาเบิ่งเด้อแม่ก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดดอกแต่ว่าก็มันก็เป็นเลขคำนวณ
ครับ
ค่ะ
มันก็เลขวิ่งมันบ่ค่อยพลาดดอก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจับคู่จักสิเข้าบ่เข้า
คันแม่นว่าบ่บ่บ่มักที่แม่จับคู่ให้เอาเลขวิ่งไปเลยเนาะแม่เนาะ
อืม แม่นไปจับเอาเนาะ
ค่ะ
คันว่าหั้นก็เอาหกเอาหกกับเจ็ดไปโลด
ค่ะ
ไปจับใส่ตัวใดมักก็ไปจับใส่
ค่ะ
จั่งซั้นล่ะ เอฟ ซี
ครับ
อือให้พอได้เป็นแนวทาง
ครับแนวทางนี้หกสามเจ็ดสี่หกสี่หกหนึ่งหกแปดหกศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งกับแม่วงกลมไปที่สอง
อืม อืม
แม่
คู่
อืม
นะครับวงกลมไปที่หกสามและหกหนึ่งบนล่างเลยมันเนาะแม่
แม่น
เอาไปบนไว้ล่างน้ำเนาะแม่เนาะ
อืมแม่น
หยิบหยิบไปแม่ลอตเตอรี่งวดนี้
แล้วมุ
หยิบหกสามไว้แล้วเด้
หยิบหกสามไว้แล้ว
โอ
ฟันอันฟัน้ดีก็ถือว่าฟันดีบ่
เออ ก็สิบ่ฝันดีอยู่บ่ มื้อคืนก็ฝันว่าหาข้าวให้เขาเจ้ากินอยู่แหม รึให้แต่ผู้อื่นกิน
ได้เรื่องคนแล้ว
ฮะ
ในความฝันฝันว่าได้หาข้าวหาน้ำสู่คนกินแล้ว
แม่นมันมันเป็นผ้าบักใหญ่บักใหญ่ มันเป็นผ้าแล้วก็เลยว่าบอกเขาเจ้าว่า อันนี้เอาผ้านี่ไปกินโลด เป็นเรา เราเป็นผู้แต่งจั่งซี้แหม
อ๋อเอาเขาไปสู่เพิ่นกินอยู่
เราเอาผ้านี่เออเอาผ้า เอาผ้านี่ไปกินบอกเขาเอาไปนะ
อืม แต่ว่าตัวที่ซื้อไว้คือหกสาม
แม่น หกสาม
อืม หกสาม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งนั่นล่ะ
ค่ะ ซื้อไว้แล้วหกสามเนาะ
อืม สามหกสามนั่นล่ะ
สามหก
ครับ
หกสามเนาะ
อืม สามหกสาม
โอ้แม่เพิ่นว่าซื้อหยิบลอตเตอรี่มาแล้วมาฝันว่า ได้หาหาผ้าขาวผ้าน้ำเนี่ยพี่น้องสู่
สู่เขาเจ้ากิน
สู่เขาเจ้ากินเนาะพี่น้องเนาะสู่
มันเลขอยู่วัดเราก็สิเข้าก็บ่จักเด้องวดนี้ เพราะมันคือจั่งเป็นอยู่ศาลา
อืม
อื
อืม
ม
งวด งวดว่างหั้นเพิ่นก็ว่า อั่น สามแปดเนาะ สามแปดบ่ต้องกลับเนาะ
โอ
อืม
้
งวดเบิ่งหนึ่งเลขอยู่วัดสามแปดว่าบ่ต้องกลับ
โอ๊ย แม่น
ไว้แม่เอา
งวดนี้มันบอก
เลข
มาเลยเด้อ
ตัวใดบัดนี้
บน
แม่เด้อ
เลขบน
อืม
หมายความว่าสิเอามาฝากโค้งสุดท้ายมาฝาก เอฟ ซี เด้อแม่
จักว่า เอาของแม่นี่ล่ะ
เอาของแม่นี่ล่ะติอยู่แล้ว
อื้อ อยู่แล้ว
ฝันว่าได้หาข้าวให้คนกินกันตาม
อืม
ตามผู้เฒ่าโบราณว่าก็
อืม
เฮาได้แบ่งปันแนวทางปันบุญปันหยังให้เอฟ
นั่นล่ะอือนั่นล่ะ
ซี แล้วแม่
อืมเอาแม่เพิ่นว่าอยู่
แม่น
อืม
เลยล่ะเลขก็สั่นอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง
<chuckles> อยู่ในนี้ล่ะจักสิเป็นตัวใด
เออเอาผู้ใดมักตัวใดจับใส่เอาผู้ใดตัดเป็นเอา
ครับ ครับ
อืม
ไปตัดเนาะแม่เนาะ
ไอ้
อืม
ครับ
ค่ะ ผู้ใดตัดเป็นเอาไปตัดเลยพี่น้อง เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ คุณแม่นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้พี่น้องแฟนคลับนะคะ ทางช่องให้ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะ
ครับ จั่งใดโค้งสุดท้ายก็จั่งมาติดตามแนวทาง
อืม แม่น
ให้แม่อีกเนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะ จั่งค่อยถ้ามันฝันดีอีกเนาะ
ค่ะ
ครับแม่นแม่
จ้ะ
อืม
สิมาย้ำโค้งสุดท้ายให้อยู่ดอกแม่เพื่อ
อือ
แม่ก็ฝันแม่นเนาะเออไปเที่ยได้ตีเอาอีกเนาะ
ถ้าฝันดีอีก <chuckles> เออ
อืม
จ้ะเอา
บ่งวดก่อนที่แล้วฝันเห็นเนื้อกองบักใหญ่
ค่ะ ออกบ้านเลขที่พี่น้องสามสามสองนะคะ
ออกบ้านเลขที่
ออกบ้านเลขที่สามตู่เบิ่งว่าแม่เพิ่นวันนี้สิฝันดีอีกบ่จังใดเฮาจังมาติดตามกันอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายท้ายสุด
ค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแม่นะคะเนาะค่ะ
อ้าว แคปหน้าจอโลดล่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
พอแล้วแค่นั้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะแม่
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับแม่ครับ ขอบคุณครับ
อืม ไปเด้อ ถ้าฝันดี